สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แอดนะคะก็จะนำสูตรเด่น2ตัวล่างนะคะวันนี้แอดมาลงรัฐบาลไทยให้นะคะแอดลองลงรัฐบาลไทยนะคะเพราะว่าแอดก็เริ่มทำรัฐบาลไทยมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลง YouTube นะคะอันนี้เป็นงวดแรกนะคะแล้วก็เป็น EP แรกของรัฐบาลไทยนะคะเด่น2ตัวล่างนะคะเรามาดูว่าเด่น2ตัวล่างมีตัวไหนบ้างในงวดถัดไปนะคะแต่แอดจะเริ่มทำตั้งแต่ งวดที่แอดยกตัวอย่างมาเลยนะคะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดของวันที่เดี๋ยวสักครู่แอดดูแป๊บนึงนะคะ งวดของวันที่17กุมภาพันธ์65นะ17กุมภาพันธ์65นะงวดแรกนะสูตรที่แอดเนี่ย แอดก็มีสูตรอันนี้นะคะหลักพันลบหน่วยบนนะคะเราก็ได้ตัวไหนมาแล้วก็ลดลงไป1แต้มก็คือใช้แค่2ตัวนะคะเพื่อจะไป หา2ตัวล่างนะคะเรามาดูกันเลยค่ะเดี๋ยวแอดจะยกตัวอย่างนะคะหลักพันก็คือ เลข8นะคะนี่ หลักพันคือเลข8ลบด้วย หน่วยบนก็คือเลข7นะคะ หน่วยบนก็คือเลข7แบบนี้นะคะ ได้เท่าไหร่ ก็ได้1นะคะนี่ได้1แบบนี้นะคะพอได้1มาแล้วก็ยก1มานะคะ1นะคะก็เปรียบเสมือน x นะคะค่าที่เราหาได้นะคะต่อไปก็ลบ1นะคะก็จาก1ก็เป็น0นะคะลดลงมา1แต้มนะคะก็จะได้1และ0นะคะผลออกก็คือนี่นะ0 6 1 0 9 0 5 0 7ที่เราต้องการคือเด่น2ตัวล่างเราก็จะมาดูตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้นะคะทุกคนก็คือเลข0นี่นะ0เข้านะคะนี่ เข้า10บน โทษทีค่ะ10ล่างนะคะ ไปต่อนะคะก็คือนำ หลักพันก็คือเลข1นะคะลบด้วยหน่วยบนก็คือเลข5นะคะ1ลบ5 4นะคะ เอา4มาตั้งลบ1แต้มก็จะเป็น3นะคะ4และ3นะคะในรอบถัดไปนะผลออกนี่นะคะ8 6 7 0 3นี่3เข้าตัวนี้นะคะก็3ตัวนี้นะคะ เข้าหน่วยล่างนะคะทุกคน หน่วยล่างนะคะ ต่อไปค่ะเราก็จะใช้นำหลักพันนะคะหลักพันตัวนี้ก็คือเลข7นะคะ7ลบด้วยหน่วยบนก็คือ7 7ลบ7ก็เหลือได้0นะคะเหลือ0นะคะ0ลด1ก็เป็น9นะคะ0แล้วก็9นะคะในรอบที่4ลำดับที่4เนี่ยผลออก6 1 8ที่เราต้องการคือ1และ0เนาะ0เข้า นี่ หน่วย เข้าหน่วยล่าง ต่อไปค่ะนำหลักพันก็คือ 0 ลบ หน่วยบนก็คือ8นะคะ เท่ากับ8 0ลบ8ก็เหลือ8เหมือนเดิมนะคะ8นะคะก็8แล้วก็ลบลง1ก็คือ8แล้วก็7แบบนี้นะคะเห็นไหมมีแค่2ตัวนะคะ ในรอบที่5นะคะผลออกนี่58ก็8เข้านะคะ เข้าไปที่หน่วยล่างเหมือนเดิม รอบถัดไปนะคะ ก็คือ หลักพันก็คือเลข5นะคะลบ9ก็จะ เหลือ4นำ4มาตั้งแบบนี้นะคะเพื่อนๆ4ลบ1ก็เป็น3รอบนี้หลุดไปนะคะหลุดก็ไม่เป็นไรมันมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วนะคะ ไปต่อกันนะคะก็คือ8ลบ2เหลือ6เนาะ6ลบ1ก็เป็น5อย่างนี้นะคะ รอบที่7นี้นะคะก็เข้าไปที่0 6 6เข้าเนาะนี่6เข้าก็จะเข้าหน่วยล่างเหมือนเดิมนะคะหน่วยล่าง ต่อไปนะคะก็คือนำเลข5นะคะ เป็นหลักพันนะคะแล้วก็ลบด้วยหน่วยบนก็คือเลข2ก็เท่ากับเหลือ3แบบนี้นะคะ3ลบ1ก็เหลือ2แบบนี้นะคะลบ1คงที่เนาะใน รอบต่อไปนะคะก็คือออก02นี่ หน่วยล่างส่วนมากออกหน่วยล่างเนาะ เท่าที่ดูมานะคะเนี่ยออกหน่วยล่างต่อไปค่ะหลักพันเราคือตัวไหน หลักพันคือเลข9นะคะ9ลบหน่วยบนก็คือเลข6เหลือ3ไหม6 7 8 9เหลือ3เนาะ 3 2เหมือนเดิมค่ะนี่เห็นไหม ออก92ค่ะรอบต่อไปออก92เนาะนี่92ก็คือ2ตรงนี้ก็ เข้าหน่วยอีกแล้วนะคะหน่วยล่าง แอดใช้จริงมาหลายงวดแล้วนะคะแต่เพิ่งได้ลงให้ทุกคนงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะก็คืองวดวันที่16ตุลาคม65นะคะต่อไปค่ะหลักพันก็คือเลข1นะคะลบด้วย หน่วยบนก็คือเลข7นะคะก็เหลือ6เนาะ6ลดลง1แต้มก็เป็น6แล้วก็5นะคะในรอบที่10นี้นะคะออก61นี่นะคะ6 6มา10ล่าง มา10ล่างนะคะในรอบถัดไปค่ะก็นำเหมือนเดิมค่ะเลข1นะคะ ลบกับ7เป็นเลขชุดเดิมไหมเนี่ย ไม่ชุดเดิมนะแต่ เท่ากับ6เหมือนเดิมนะคะแล้วก็เป็น6แล้วก็5อย่างนี้นะในรอบถัดไปออกเห็นไหมคะออก53เนาะ53เข้าที่5นี่ก็เข้าไปที่10 10ล่างนะคะรอบต่อไปค่ะ หลักพันเราคือเลข0หลักหน่วยบนเราคือเลข5ลบกันก็เหลือ5นะ5ลด1แต้มก็เป็น5แล้วก็4แบบนี้นะคะเห็นไหมคะ ในรอบต่อไปก็คือออกที่14นะ14 14เข้าหน่วยล่างนะ ต่อไปค่ะทุกคน หลักพันเราก็คือเลข6นะคะแล้วก็ลบด้วย4 4ก็คือหน่วยบน2 2ลบ1แต้มก็เป็น2 1อย่างนี้นะคะในรอบต่อไปก็คือออกที่4 2นะคะ2เข้าที่หน่วยล่างส่วนมากที่แอดดูนะคะเห็นหน่วยล่างเยอะมากเลยตอนนี้นะคะ ต่อไปค่ะหลักพันของเราคือเลข1บวก โทษทีนะคะลบ3นะคะ3ซึ่งเป็นหน่วยบนนะคะในรอบที่ออกที่ผ่านมานะคะก็เหลือ2ก็เป็น2แล้วก็1นะคะ ในรอบนี้ออก8 3นะคะหลุดไปนะไม่มี3รอบนี้หลุดรอบต่อไปค่ะคือ9ลบ2เหลือ7เนาะ7 6นะคะ7 6 7 6นะคะทุกคนรอบนี้ออก7 5ก็เข้าที่เลข7ก็คือเข้า10 10ล่างนะคะทุกคนเข้าหลัก10นะคะรอบนี้นะคะ ที่รอบเข้างวดปัจจุบันนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ต่อไปก็คือเลข3นะคะ3ลบ3นะคะนี่3ลบ3ได้0นะคะแล้วก็เอา0ลด1ลงไป1แต้มก็เป็น9นะคะ ในรอบที่ผ่านมาออกไปที่50แบบนี้นะคะแล้วก็ วงเลยค่ะเพราะว่า เข้าเนาะที่หน่วยล่าง มารอบที่เรารอคอยกันแล้วนะคะทุกคนรอบวันที่แอร์เขียนมัน รอบตรงนี้ให้นะ16 10 6 5ตรงนี้นะคะรอผลเนาะ หลักพันก็คือ4 4ลบ9นะคะก็5เนาะ5ได้5มาแล้วนะคะแล้วก็จะลบ1แต้มตามสูตรของเราก็จะเป็น5 4อันนี้รอผลนะคะทุกคนเนี่ย รอผลนะรอผลตรงนี้นะ สูตรแรกนะคะ ของ เด่น2ตัวล่างนะคะที่แอดให้ก็คืออย่างนี้เลยนะคะทุกคนก็เอาไปเล่นดูนะคะว่าจะจับ5กับอะไร4กับอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกสูตรนะคะใน EP ถัดไปนะคะดูไว้ก่อนนะคะสูตรนี้แอดฝากไปด้วยนะคะแอดทำครั้งแรกนะคะทำลง YouTube ครั้งแรกแต่ว่าสูตรนี้แอด มันเดินมาหลายงวดแล้วนะคะที่ผ่านมาที่แอดนำไปแทงหลายๆงวดนะคะก็เลยอยากมาแบ่งปันนะคะใครชอบก็ตามได้ใครไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ